ดัมเบลมันจะเป็นอิสระจากกันครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ใช้พลังงานมากกว่าปกติเฮ้ยเฮ้ย โย่ หายใจเข้าครับลมหายใจขึ้นหายใจออก อึ๊บ โอ้โชว์อีกทีนึงอึ๊บ อู้ ฮู้ฮู้
สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม ก็มาในคลิปนี้ครับ เป็นอีกคลิปนึงครับผมที่คุณสามารถเอาระบบการฝึกนี้นะ ที่ผมกำลังจะนำเสนอนี้ครับผมไปฝึกได้ที่บ้านครับผมนะฮะเพียงแค่คุณมีอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับก็คือ ดัมเบลนั่นเองนะครับผมนะครับก็ก่อนที่ผมจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาการฝึกนะครับผมผมต้องขอขอบคุณทาง Home Fit ทู ก่อนเช่นเดิมนะครับผมคือ Home Fit ทู เนี่ยได้เอื้อเฟื้อดัมเบลชุดนี้มาให้กับเราครับผมแล้วก็ให้เรามาทำการสอนนะแล้วก็ทำการแนะนำระบบการฝึกที่คุณสามารถฝึกได้ที่บ้านครับผมมันเป็นอุปกรณ์พูดง่ายๆว่าอุปกรณ์สิ้นคิดนั่นแหละนะครับถ้านึกอะไรไม่ออกให้บอกดัมเบลนะครับดัมเบลนี่เป็นตัวช่วยให้คุณเนี่ยสามารถฝึกได้หลากหลายมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของดัมเบลชุดนี้ครับผมไม่ยากเลยครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้และพิมพ์คำว่าโค้ชปูแน่นส่งไปหาทาง Home Fit ทูเลยครับผมผมจะทำลิงก์ไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับผมทั้งเว็บไซต์แล้วก็ Facebook เลยครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษจากทาง Home Fit ทูครับผมนะฮะมาเข้าเรื่องของเราต่อนะนะครับดัมเบลครับผมนะครับเป็นอุปกรณ์สิ้นคิดอย่างที่ผมบอกนะครับผมแต่มันจะไม่สิ้นคิดอีกต่อไป เนื่องจากว่าการฝึกในวันนี้ครับผมจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้ออก หลายคนอาจจะบอกว่า โอ้โหโค้ชปูมึงสอนกล้ามเนื้ออกมาเนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วกูเห็นเป็นสิบคลิปแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยต่างออกไปนะครับผมการฝึกดัมเบลในวันนี้ครับผมการฝึกอกในวันนี้จะเป็นการฝึกอกเพื่อให้มีกล้ามเนื้อหน้าท้องเพิ่มขึ้นด้วยอ่าคือพูดง่ายๆว่าเล่นอกและโดนท้องนั่นเองครับผมจริงๆระบบการฝึกนี้ไม่ใช่ระบบการฝึกของสายเพาะกายนะครับแต่เป็นการฝึกของสาย conditioning ก็คือสายที่เป็นนักกีฬานั่นเองครับผมครับโดยระบบการฝึกในวันนี้ครับผมก็คือการฝึกแบบ complex movement คือการเคลื่อนไหวแบบซับซ้อนนั่นเองครับผมวันนี้ผมเอามาจัดให้สี่ท่าด้วยกันนะครับผมจุกๆกันไปเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเอาท่าที่หนึ่งก่อนนะครับผมซึ่งเป็นท่า basic พื้นฐานมากๆเลยครับผมคือการวิดพื้นนะครับอ่านะนะครับก็เวลาคุณจะฝึกท่านี้ครับผมซึ่งท่าที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้นะคือท่า push ups to dumbbell row ครับผมหลายๆคนอาจจะเคยเห็นมาก่อนแล้วแต่ผมไม่เคยเรียก break down หรือว่าอธิบายให้ฟังอย่างชัดเจนครับผมว่าการฝึกแบบนี้เนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับเบื้องต้นเลยครับผมเวลาคุณเลือกน้ำหนักนะครับให้เลือกน้ำหนักที่มีความหนักพอดีพอดีก่อนนะครับผมเช็คว่าคุณมีความแข็งแรงมากพอไหมในการที่จะ control มันนะครับผมเนื่องจากว่าเวลาคุณฝึกท่าพวกนี้นะครับมันไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวแบบ เหมือนนิ่งๆอย่างเช่นถ้าเกิดวิดพื้นใช่ไหมครับวิดพื้นคุณจะวิดพื้นแบบอย่างนี้ปึ้งปึ้งนี่คือจบนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น complex movement เมื่อไหร่นะครับผมคุณจะต้องมีการ engage หรือว่ามีการเอากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยนะครับผมมาทำงานร่วมด้วยเสมอเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเลือกน้ำหนักที่หนักเกินไปครับผมนะฮะคุณไม่สามารถที่จะล็อกแกนกลางลำตัวได้โอกาสบาดเจ็บมีสูงนะครับเพราะงั้นนะครับผมให้เลือกน้ำหนักที่มันเบาๆก่อนหรือว่าน้ำหนักที่คุณสามารถ control ได้เนาะนะครับผมสำหรับผมก็ประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ วิธีการครับคือเวลาคุณ set up ใช่ไหม ตอนที่คุณเตรียมตัวจะวิดพื้นนะครับให้วางดัมเบลเป็น สี่สิบห้า องศาแนวนี้เสมอถ้าเกิดคุณจะใช้ดัมเบลในการวิดพื้นนะครับ วิธีการคืออย่างนี้ครับผมให้มือจับดัมเบลไว้นะครับลักษณะนี้เนาะนะครับเหยียดขาออกความกว้างของเท้านะครับผมเท่ากับหัวไหล่เพื่อให้ร่างกายมี balance ครับแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะใช้แกนแกนกลางลำตัวนะนะครับเวลาลงก็ลงเหมือนเดิมครับผมคือวิดพื้นเข้าไปนะครับลงหายใจเข้า ดันออกไปหายใจออก เมื่อดันออกมาแล้วนะครับผมให้คุณดึงดัมเบลนะครับผมดึงดัมเบลเข้าหาเอวเหมือนเป็นดัมเบล one arm row ที่คุณใช้ฝึกกล้ามเนื้อแผ่นหลังนั่นแหละนะครับแต่การที่เราดึงดัมเบลเนี่ยเข้าหาตัวตอนที่เราวิดพื้นอยู่เนี่ยนะครับผมมันทำให้แกนกลางลำตัวมันทำงานหนักมากนะครับควบคู่กับกล้ามเนื้อแผ่นหลังเพราะฉะนั้นการวิดพื้นในวันนี้ครับผมนะครับนอกเหนือจากการได้กล้ามเนื้ออกหัวไหล่หลังแขนแล้วจะมีกล้ามเนื้อแผ่นหลังแล้วก็แกนกลางลำตัวที่ทำงานร่วมด้วยหนักมากเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงเนาะนะครับก็วิธีการคืออย่างนี้ครับผม ลงหายใจเข้านะครับ ขึ้นมาหายใจออก นะครับผมแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งคือดึงเข้าหาเอวนะครับผมดึงดัมเบลเข้าหาเอว นะครับ นะครับลงหายใจเข้า ขึ้นพร้อมกับดึงดัมเบลหายใจออก นะครับลงหายใจเข้า ขึ้น หายใจออก นะครับจะเป็นทรงนี้ นะครับ คือท่านี้เนี่ยโคตรเทพเลยนะครับผมมันทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างกล้ามเนื้อ overall ได้เยอะมากแล้วก็มันเป็นการฝึกแบบคือพัฒนา conditioning ครับผมคือฝึกความแข็งแรงองค์รวมของร่างกายครับนักกีฬาเนี่ยนะครับผมที่เป็นนักกีฬาอาชีพใช้ท่าพวกนี้เป็นประจำนะครับผมก็ช่วยทำให้คุณสามารถเล่นกีฬาได้ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นมีแรงปะทะมากขึ้นนะครับผมฝากเอาไว้เลยนะสำหรับการฝึก complex movement ในท่าที่หนึ่งนะครับ เหนื่อยวะมาในท่าที่สองครับผมนะครับก็จะเป็นท่า chest press ครับผมเพียงแค่คุณเนี่ยมีโยคะแมท ถ้ามีเบาะรองหลังเนี่ยนะครับ จะดีมากๆเลยครับผมมันทำให้คุณเนี่ยไม่เจ็บก้นโอเคไหมนะครับวิธีการคืองี้ครับผมนะท่าที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้นะคือท่า floor chest press leg raise นะครับคือเราจะเกร็งหน้าท้องพร้อมกับทำ chest press ไปด้วยนะครับผมไม่ต้องมี bench ไม่ต้องมีม้ามีแค่พื้นโล่งเนี่ยแหละนะครับกับดัมเบลคู่เดียวก็พอแล้วนะครับผมวิธีการคืองี้ครับผมนะฮะ set up ดัมเบลไว้นะครับเหมือนเดิมน้ำหนักพอดีพอดีนะครับผมที่คุณสามารถ control ได้ก่อนนะนะครับผมพอคุณเริ่มคุ้นเคยเริ่มแข็งแรงแล้วเนี่ยค่อยปรับน้ำหนักขึ้นโอเคไหมนะครับวิธีการคืออย่างนี้ครับผมจับดัมเบลนอนลงปุ๊บนะครับ ขานะครับผมอยู่ในท่า leg raise ครับผมคือเกร็งค้างไว้นะครับ หลัง แนบกับพื้นนะครับผม กางศอกออกเล็กน้อยครับ ข้อศอกเนี่ยจะอยู่บนพื้นพอดีนะครับจังหวะเตรียมหายใจเข้านะครับผมดันออกไปหายใจออก นะครับพอโล่งหายใจเข้า ศอกแตะพื้นดันหายใจออก ลงหายใจเข้านะครับดันหายใจออกนะครับ นะครับโคตรเกร็ง นะครับท่านี้เนี่ยจะพัฒนากล้ามเนื้ออกของคุณเหมือนเดิมครับผมหัวไหล่หลังแขนนะครับสำหรับการ bench press ใช่ไหมแต่มันมีความพิเศษตรงที่ว่าคุณจะต้องเกร็งหน้าท้องไว้อย่างดีเลยครับผมไม่งั้นตัวคุณจะแกว่งไปมานะครับ คืออันเนี้ยจะเป็นการฝึก coordination คือการฝึกระบบประสาทเราด้วยคือทำให้เราเนี่ยสามารถใช้กล้ามเนื้อหลายๆชิ้นในเวลาเดียวกันได้นะครับผมเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นนักกีฬานะแล้วก็คนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อแบบโดยรวมนะครับผมและที่สำคัญคือ สำหรับสาย lean นะครับผมโอ้โห มันมันเผาพลังงานโคตรเยอะเลยนี่คือผมแค่สาธิตให้ดูนะเหงื่อ heart rate ผมขึ้นเลยนะครับผมแล้วก็เหงื่อกาฬเริ่มแตกแล้วนะครับผมอันนี้คือโคตรเจ๋งเลยคือมันโดนอกแล้วก็โดนหน้าท้องแบบโดยรวมจริงๆครับผมคือโคตรดีเลยจำนวนครั้งนะครับผมอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งสำหรับคนที่เป็นมือใหม่โอเคไหมแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะทดลองดูก่อนลองลองทำดูอาจจะอาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้ง maximum คือ สิบห้า ครั้งอันนี้อะไรประมาณนี้ครับผมทำ สามถึงห้า เซตนะครับก็จะเป็นจำนวนเซตที่ effective มากๆเลยครับผมนะครับฝากไว้นะในท่าที่สองนะครับผม floor chest press นะครับผมต่อมานะครับผมก็จะเป็น chest fly ถูกไหมนะครับผมจะเป็นการวาดเข้าหาตัวแล้วนะครับวิธีการคืออย่างนี้ครับผมนะ เราก็นอนลงเหมือนเดิมครับผมอยู่ในท่า leg raise เหมือนเดิมนะครับคือขาลอยจากพื้นแต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับผมเรานอนลงปุ๊บแบบนี้นะครับอันนี้เป็น floor chest fly to leg raise นะครับคือ ขาเกร็งไว้นะนะครับผม กางออกนะครับหายใจเข้า วาดขึ้นพร้อมกับเตะขาขึ้นหายใจออก นะครับลงหายใจเข้า วาดขึ้นหายใจออก นะครับลงหายใจเข้า วาดขึ้นอึ๊บหายใจออกนะผมเกร็งทุกอย่างครับผมอกท้องแล้วบีบอึ๊บ ลงหายใจเข้าอึ๊บศอกแตะพื้นเห็นไหมครับแล้วก็วาดหายใจออก ลงหายใจเข้านะครับวาดเกร็งหน้าท้องแล้วบีบเข้ามาหายใจออก ท่านี้เนี่ยโคตรดีโคตรโดน โคตร burn โอ้โห นี่สาธิตยังเกร็งทั้งตัวเฮ้ย <laughs> นะครับก็อันนี้จะเป็น floor chest fly to leg raise ครับผมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งท่า complex movement ที่ผมผมยินดีนำเสนอเลยจริงๆไอ้ท่าพวกนี้นะครับผมมีอยู่ในคอร์สออนไลน์ของผมอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็นักเรียนคอร์สออนไลน์ของผมเนี่ยคนที่เข้าไปใน phase ลึกๆครับผมคือในคอร์สออนไลน์ผมมันจะมีทั้งหมดหก phase ด้วยกันนะครับก็ คนที่อยู่ใน phase ลึกๆแล้วเนี่ย phase athlete เนี่ย athlete ผมเนี่ยจะมีเลเวลหนึ่ง สอง สามใช่ไหมครับผมคนที่อยู่ใน phase ลึกๆเนี่ยคือจะได้ฝึกท่าพวกนี้นะครับผม <sighs> ซึ่งก็จะสามารถพัฒนารูปร่างสร้างกล้ามเนื้อ burn ไขมันได้มหาศาลเลยนะครับผมนี่คือท่าที่สามแล้วนะ floor chest fly to leg raise นะครับผมมาในท่าที่สี่เดือดกว่านั้นอีกนะครับผมคือท่า dumbbell pullover to leg raise หลายคนอาจจะเคยเห็นผมแล้วนะในคลิปก่อนๆนะผมคือผมจะฝึกแบบนี้ใช่ไหมใช้ดัมเบลข้างเดียวนะครับผม ล็อกไว้ปึ๊บแบบนี้ใช่ไหมล็อกไปด้านข้าง ลงแล้วก็เตะตึ้ม ตึ้ม ตึ้มนะครับ อันเนี้ยเป็นเวอร์ชันเด็กๆโอเคไหมเป็นเวอร์ชันที่เด็กเขาทำกัน แต่เวอร์ชันที่โหดจริงๆนะครับผมคือดัมเบลสองข้างนะครับ วิธีการคืออย่างนี้ครับผมก็คือใช้ดัมเบลทั้งสองอันนี้แหละนะครับผม set up ขึ้นมานะครับโหท่านี้นี่เกร็งแน่นอนครับผมเดือดนะครับตั้งไว้ นะครับ ถือไว้ลักษณะนี้เลยครับผมนะครับงอเข่าออกเอ่องอเข่ารอไว้เลยครับผมจังหวะลงหายใจเข้าเอ๊บขึ้นหายใจออกโอ้ย โธ่ เอ๊บ ดัมเบลมันจะเป็นอิสระจากกันครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ใช้พลังงานมากกว่าปกติเอ้ยเฮ้ย โย่ หายใจเข้าครับลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก อึ๊บ โชว์อีกทีนึงอึ๊บ อู้ หู โอ้โหเหงื่อทะลักออกมา คือ ดัมเบล pullover leg raise ครับผมเป็นท่าระดับ advanced เลยครับสำหรับคนที่ต้องการพัฒนากล้ามเนื้ออกหน้าท้องนะครับผมคือท่าพวกนี้นะครับ สำหรับคนที่เป็นสาย lean ผมพูดเลยนะครับบ้านไกลเวลาน้อยต้องการเผาพลังงานเยอะๆโดยการใช้เวลาเพียงสั้นๆครับผมนะครับไอ้ท่ากลุ่ม complex movement พวกนี้จะเป็นตัวช่วยอย่างยิ่งเลยครับผมในการที่ทำให้คุณสามารถเผาพลังงานได้เยอะสร้างกล้ามเนื้อได้ดีนะครับผมแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับผมสำหรับการฝึกเหล่านี้นะครับผม ก็อันนี้จะเป็นพื้นฐานทั้งหมดครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการฝึก complex movement นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่อยู่ที่บ้านนะครับผมไม่รู้จะทำอะไรยิมก็ปิดมีดัมเบลคู่เดียวเอาไงดีวะนะครับผมก็จัดมาให้แล้วนะสี่ท่าเทพๆเลยครับผมก็ไปลองทำดูนะครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือคุณชอบโค้ชปูแน่น อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกสัปดาห์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ มาเดี๋ยวฟลายโชว์ให้ดูอีกทีอึ๊บ อึ๊บ เอ้ยโอ้ยเล่นอก ครับผม เล่นอกก็โดนท้องได้ เล่นอกก็สร้างซิกแพคได้ครับ
ใช่แต่ว่าสลับแขนนะครับสลับขึ้นลง
โอ้โห บ้าบอคอแตก ทำอะไรด้วยนะประเด็น
และทำได้ด้วย
ครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผมก็มาในคลิปนี้ครับเป็นอีกคลิปหนึ่งครับผมที่เป็น Home Workout นะครับผมคือคุณสามารถฝึกได้ที่บ้านเอ๊ะเอาใหม่เดี๋ยวผมพูดไม่ทั่วประโยค จัดส่วนลดพิเศษมาให้กับทุกๆท่านเลยครับผมที่ส่ง ที่ เชียนอนน้อย <laughs> เอาใหม่
ถ้าอยากเป็นเจ้าของ
ให้อ่าจากทางโฮฟิทูครับผมนะฮะก่อนอื่น จุกๆกันไปเลยนะครับ เดี๋ยว สิ้นคิดนั่นแหละครับถ้านึกอะไรไม่ออกให้บอกโค้ชปูแน่น